Daemon of Khorne เป็นชื่อกองกำลังของ Chaos God แห่งโลหิต ความโกรธ สงคราม และการฆ่าฟัน อย่าง Khorne กล่าวกันว่าทุกการฆ่าฟันในจักรวาล เลือดทุกหยดที่หยดลงสู่พื้นดิน ล้วนเพื่อบูชาเทพแห่งโลหิต Khorne ทั้งสิ้น แต่ทว่าในมุมมองของมนุษย์บางกลุ่ม มองว่าเทพ Khorne นั้นเปรียบเสมือนความภาคภูมิใจในสนามรบ เกียรติยศของเหล่าทหารที่ต้องตายในสนามรบ และความภาคภูมิใจในชัยชนะ เหล่าสาวกแห่ง Khorne จะได้รับพละกำลังในการต่อสู้อย่างมหาศาล ถึงแม้ว่าสติสัมปชัญญะของเหล่าสาวกจะถูกแทนที่ด้วยความบ้าคลั่งและความกระหายสงคราม แต่ทว่าพรที่ได้รับมาจากเทพแห่งสงครามองค์นี้ คือความสามารถในการต่อสู้อย่างไร้ขีดจำกัด และเริ่มเสพความสุขจากการฆ่าฟันจากศัตรูเบื้องหน้า ซึ่งสิ่งนี้มีผลให้บางครั้งนอกจาก Khorne ที่จะได้รับพลังจากเหล่าสาวกแล้ว กล่าวกันว่าสลาเนชเองก็ได้รับพลังจากการเสพความสุขจากการฆ่าฟันอีกด้วย Chaos God Khorne นอกจากชื่อที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วอย่าง Khorne Khorne เองยังมีชื่ออื่นอีก เช่น Lord of Rage หรือ Lord of Blood Khorne เป็น Chaos God ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในหมู่ Chaos God ทั้ง สี่ ตน ซึ่งดำรงตัวตนอยู่ภายใน Immaterium กล่าวกันว่า Khorne ถือกำเนิดในยุคกลางของประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เนื่องจากในยุคสมัยนั้นมีการรบ การฆ่าฟัน และสงครามหลายครั้ง ทำให้ Chaos God ตนนี้ถือกำเนิดขึ้นมา โดยปกติเทพ Chaos ตนอื่นๆ หรือแม้กระทั่ง Khorne ก็ไม่มีรูปร่างชัดเจน แต่มักกล่าวกันว่ารูปร่างของ Khorne นั้นมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์สูงหลายฟุต มีร่างกายกำยำและมัดกล้ามมหาศาล ใบหน้าของ Khorne มักจะถูกบอกว่า คล้ายมนุษย์ที่ทั่วทั้งใบหน้าเต็มไปด้วยความบิดเบี้ยว เนื่องจากโทสะที่ไร้ที่สิ้นสุด บางก็ว่าเป็นชายที่สวมหมวกเกราะแบบนักรบในสนามรบ มีใบหน้าดุร้าย นอกจากนั้น Khorne ยังนำหัวกะโหลกของเหล่ากษัตริย์ต่างๆ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประวัติศาสตร์ของมนุษย์มาแขวนเอาไว้ตกแต่งตามส่วนต่างๆของร่างกาย Khorne จะสวมชุดเกราะหนักที่ทำจากทองเหลืองและเหล็กดำ ในคัมภีร์ของเหล่าสาวกแห่ง Khorne มักจะกล่าวว่าเทพ Khorne จะไม่ค่อยพูด แต่มักจะแผ่เสียงคำรามอยู่เสมอ กล่าวกันว่าเสียงของ Khorne นั้นแสดงถึงความกระหายเลือดที่จะดังก้องไปทั่วพิภพ Khorne มักจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ทองเหลือง ซึ่งประดับประดาไปด้วยหัวกะโหลกของเหล่า Blood Champion ซึ่งประดับประดารอบบัลลังก์ของ Khorne อาวุธประจำตัวของ Khorne กล่าวกันว่าเป็นใบมีดแหลมคมขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถตัดทุกสรรพสิ่งได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อระบุไว้อย่างชัดเจน แต่ในหลายอารยธรรมของสิ่งมีชีวิตทั่วทั้งทางช้างเผือก ก็ได้ระบุชื่อของอาวุธชิ้นนี้ไว้ในแบบของตนเอง เช่น Warbringer Warmaker และ End of Time Things ว่ากันว่าเมื่อ Khorne ได้หยิบอาวุธประจำตัวของเขาขึ้นมา และกวาดคมมีดไปตามสถานที่ต่างๆ เพียงแค่ครั้งเดียว สามารถตัดได้ทุกสรรพสิ่ง แม้แต่มิติความเป็นจริงก็สามารถตัดได้ ซึ่ง Khorne ก็มักจะผ่ามิติความเป็นจริง เพื่อส่งเหล่า Demonic Legion ทะลุเข้าไปในโลกแห่งความเป็นจริง หรือที่เรียกว่าเมทาเทียมอยู่เสมอ สื่อสำหรับบูชาเทพ Khorne นั้นไม่มีอะไรมาก มีเพียงแค่เลือดและเลือดที่มากขึ้น วิหารไว้สำหรับบูชาเทพแห่งโลหิตตนนี้ไม่จำเป็นต้องมีรูปปั้นของเขาหรือคำสรรเสริญ วิหารเพียงหนึ่งเดียวของ Khorne คือสนามรบอันทรงเกียรติ ซึ่งมักจะมีเลือดไหลทะลักลงสู่พื้นดินอยู่เสมอ นั่นจึงทำให้หลายอารยธรรมของสิ่งมีชีวิตในจักรวาล กลายเป็นสาวกของเทพแห่งโลหิตอย่างไม่รู้ตัว ทุกดวงดาวที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจเลือดของเทพแห่งโลหิต จะได้รับพรแห่งสงครามจาก Khorne ทำให้เหล่านักรบบนดวงดาวกระหายที่จะฆ่า ซึ่งอาจจะรวมไปถึงเพื่อนรอบตัวและพันธมิตรของเขาด้วย โดยนักรบเหล่านี้จะฆ่าฟันกันเองเพื่อบูชาเลือดแก่เทพแห่งโลหิต Khorne โดย Khorne ก็ไม่ได้สนใจเลยว่าเลือดที่นำมาถวายนั้นจะเป็นเลือดของสิ่งมีชีวิตใด ขอเพียงแค่มันเป็นเลือดก็พอ เนื่องจาก Khorne ถูกนับว่าเป็นเทพแห่งสงครามด้วย นั่นหมายความว่าเขาเองก็เป็นเทพแห่งการต่อสู้ มีเหล่านักรบหลายคนที่บูชาหรือนับถือ Khorne โดยไม่รู้ตัว เหล่านักรบได้เข้าร่วมในสนามรบ ก็มักจะกลายเป็นสาวกที่คอยถวายเลือดแด่ Khorne อยู่เสมอ กล่าวกันว่า Khorne คอยจ้องมองเหล่านักรบทุกคนที่กำลังต่อสู้ในสนามรบอย่างเบื่อหน่าย แต่ถ้าหาก Khorne ได้พบกับนักรบคนใดก็ตามที่สามารถต่อสู้ได้อย่างน่าประทับใจ โดยไม่สนใจเลยว่านักรบคนนั้นจะเป็นเผ่าพันธุ์ใดหรือสาวกของใคร ขอเพียงแค่นักรบคนนั้นสามารถต่อสู้ได้อย่างน่าประทับใจ สะใจ Khorne ก็จะปรบมือให้นักรบคนนั้น พร้อมทั้งมอบพรแห่งการต่อสู้ให้กับนักรบคนนั้นด้วย คำกล่าวบูชาเทพ Khorne นั้นไม่มีอะไรมาก ซึ่งเหล่าสาวกแห่ง Khorne ก็มักจะกล่าวคำพูดเหล่านี้อยู่เสมอ เวลาที่จะทำการออกรบหรือทำการต่อสู้ คำบูชานั้นที่คุ้นเคยกันดีอย่าง Blood for the Blood God หรือในบางครั้งเหล่าสาวกจะใช้คำกล่าวบูชาอีกอย่างที่มีความหมายใกล้เคียงกันอย่าง Skull for the Skull Throne และอีกอย่างเหล่าสาวกแห่ง Khorne มองเหล่าสาวกของเทพ Chaos ตนอื่นในเชิงเหยียดหยาม เหล่าสาวกแห่ง Khorne มักจะมองว่าเหล่าสาวกของ Chaos God Slaanesh เป็นเพียงแค่ขยะโสมมที่เสื่อมโทรมที่ค่าเพียงแค่ความเพลิดเพลิน แทนที่จะต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าแบบเหล่าสาวกแห่ง Khorne และแน่นอนว่าเหล่าสาวกของเทพ Khorne ก็มองว่าเหล่าสาวกของทาซีนเป็นเพียงแค่จอมเวทที่น่ารังเกียจและไม่เต็มใจที่จะต่อสู้อย่างยุติธรรม เหล่าสาวกแห่ง Khorne ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง มักจะสวดภาวนาเพื่อขอพรให้พวกเขาสามารถเอาชนะศัตรูในสนามรบ ไม่ว่าจะเพื่อการล้างแค้น หรือไม่ก็เพื่อชัยชนะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเกียรติยศอย่างหาใครเปรียบ มีสาวกแห่ง Khorne หลายคนที่อุทิศตนเพื่อถวายโลหิตแด่ Khorne ซึ่ง Khorne เองก็พร้อมที่จะมอบพรให้แก่เขาผู้นั้น หากเขาได้ทำให้เกิดการต่อสู้ที่น่าประทับใจ ดวงวิญญาณของเขาผู้นั้นก็ต่างจะได้รับอ้อมกอดที่เต็มไปด้วยเลือด และความปรารถนาแห่งการฆ่าฟัน และคอยฆ่าเพื่อถวายเลือดแด่เทพแห่งโลหิต พรของ Khorne นั้นในบางครั้งอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดการกลายพันธุ์แบบเทพตนอื่น แต่ทำให้จิตใจของผู้ที่ได้รับพรเกิดความบ้าคลั่ง และปรารถนาที่จะต่อสู้ แต่หากได้รับพรมากเกินไป ร่างกายก็จะเริ่มกลายพันธุ์ทำให้มีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้น และพร้อมที่จะต่อสู้ตลอดเวลา หรืออาจจะทำให้มีเขาหรือกรงเล็บงอกออกมาตามส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากเลือด ดาวแปดแฉกและหัวกะโหลกแล้ว ตัวเลขที่เปรียบดังเลขประจำตัวของเทพ Khorne คือเลขแปด โดยไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไรเลขแปดถึงเปรียบเสมือนตัวตนของ Khorne แต่มันเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่วาร์ปได้ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งเลขแปดนอกจากจะเป็นเลขที่แสดงถึงตัวตนของ Khorne แล้ว ยังเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับ Khorne ในหลาย ๆ อย่าง เช่นจำนวนของ Bloodthirster หรือจำนวนของเหล่า Demon ที่แข็งแกร่งในกองทัพของ Khorne และยังรวมไปถึงกองทัพทั้ง แปด ของ Daemon of Khorne ที่แข็งแกร่ง หรือแม้แต่ในหมู่เหล่าสาวกของ Khorne พวกเขานับถือเลข แปด เป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ โดยมักใช้ประกอบพิธีกรรมสำหรับการขอพรหรือการอัญเชิญ ด้วยของบูชายัญที่มีจำนวน แปด ชิ้น นอกจากนั้น Khorne ยังมีคัมภีร์เป็นของตนเองด้วย มีชื่อว่า The Eight Burning Book of Khorne ซึ่งเป็นชุดคัมภีร์ของ Khorne ทั้ง แปด เล่ม ที่ถูกเก็บเอาไว้ด้วยทองเหลืองและอาบด้วยเลือด ว่ากันว่าภายในชุดคัมภีร์ทั้ง แปด เล่มนั้น กล่าวถึงลักษณะอันไม่บริสุทธิ์ทั้ง แปด ประการของเหล่าสาวกของ Khorne และยังมีรายชื่อเหล่า Daemon of Khorne ตนสำคัญอยู่ภายในคัมภีร์เหล่านั้นด้วย คัมภีร์แต่ละเล่มถูกค้นพบโดยเหล่าพ่อมด เพื่อเรียกใช้งานเหล่า Demon ที่ทรงพลัง แต่ก็มีข่าวลือว่าหน่วยงาน Imperium Inquisition เองก็มีคัมภีร์ของ Khorne อยู่ในการดูแล ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าข่าวลือนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ และถ้าเป็นจริง Imperium มีคัมภีร์อยู่กี่เล่ม แต่หลักฐานที่น่าจะยืนยันได้ว่าพวกเขามีคัมภีร์อยู่จริง คือคำให้การของ Inquisitor คนหนึ่ง ซึ่งไม่ปรากฏชื่อ เขากล่าวว่า Inquisition พยายามที่จะนำรายชื่อของเหล่า Demon ในคัมภีร์ของ Khorne มาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ แต่ถึงแม้ว่าจะมีรายงานว่ามีการค้นพบ The Eight Burning Book of Khorne จากบันทึกของ Imperium of Man แต่ก็ไม่มีบันทึกใดๆ กล่าวถึงจำนวนที่ค้นพบ และยังไม่มีใครรู้ถึงจำนวนที่เหลือด้วย ในบรรดากองทัพของ Chaos God ทั้ง สี่ ตน Blood Legion of Khorne นั้นขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการต่อสู้มากที่สุด แม้ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายและดูไร้ระเบียบ แต่เหล่า Demon of Khorne กลับมีโครงสร้างของอำนาจในกองทัพที่ค่อนข้างชัดเจนและเข้มงวด โดยใช้หลักการจากความเชื่อที่ว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดควรจะมีอำนาจที่สุด แน่นอนว่าถึงแม้จะดูเป็นระบบที่ง่ายดาย แต่กลับทำให้ Blood Legion ทรงพลังอย่างมาก เนื่องจากเป็นกองทัพที่รวบรวมเหล่า Demon ที่ทรงพลังเอาไว้ด้วยกัน ว่ากันว่า Blood Legion of Khorne คือกลุ่มกองกำลังของ Chaos God ที่มีอาณาเขตใน Immaterium มากที่สุด สิ่งนี้สามารถแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการทำสงครามของเหล่า Demon of Khorne ที่มีมากกว่า Demon ของเทพตนอื่นๆ ในบรรดา Chaos Daemon ทั้งหมด เหล่า Daemon of Khorne ถูกจัดว่าเป็นภัยอันตรายต่อ Imperium of Man มากที่สุด โดยความหิวกระหายที่พร้อมจะฆ่าทุกสิ่งมีชีวิตบนมิติความเป็นจริง ทำให้เหล่า Inquisitor ได้ทำการศึกษาลำดับขั้นต่างๆของเหล่า Daemon of Khorne จากภายใน Burning Book of Khorne เป็นอย่างดี เพื่อนำข้อมูลเกี่ยวกับพวกมันมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ และจากการศึกษาอย่างลึกซึ้งทำให้สามารถแยกเหล่า Daemon of Khorne ออกมาได้อย่างน้อย เจ็ด ชนิด ชนิดที่หนึ่ง การานาค การานาคเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายสุนัขสามหัว มีผังผืดรอบใบหน้าของพวกมัน เหล่าการานาคถูกจัดอยู่ในหมวดของ Flesh Hound of Khorne หรือเหล่าสัตว์ร้ายแห่งคอน โดยเหล่าการานาคถูกจัดเป็นเอกลักษณ์ของคอน เนื่องจากพวกมันเป็นร่างอวตารจากพลังงานของคอน ที่พร้อมจะตามล่าศัตรูโดยไม่สนใจเลยว่าศัตรูนั้นจะแอบซ่อนอยู่ที่ไหน และเนื่องจากการานาคนั้นมีสามหัว ซึ่งแตกต่างจากเหล่า Flesh Hound ตนอื่นๆ ทำให้เหล่าการานาคสามารถตรวจจับศัตรูได้หลากหลายวิธี เนื่องจากในหัวแต่ละข้างของพวกมันจะมีหน้าที่ในการตรวจจับเหยื่อที่แตกต่างกัน ชนิดที่สอง Flesh Hound of Khorne Flesh Hound of Khorne หรือเหล่าสัตว์ร้ายแห่งคอน พวกมันมีลักษณะคล้ายกับการานาค แต่แตกต่างตรงที่มีเพียงแค่หัวเดียว แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เก่งกาจเท่ากับเผ่าพันธุ์พี่น้องของพวกมัน เหล่า Flesh Hound สามารถวิ่งไล่ล่าเหยื่อได้เป็นระยะทางหลายพันล้านกิโลเมตร ว่ากันว่าพวกมันสามารถตามล่าเหยื่อข้ามดวงดาวได้อีกด้วย ชนิดที่สาม Bloodletter Bloodletter เป็น Demon ที่มีระดับต่ำที่สุด หรือที่เรียกว่า Lesser Demon เป็นเหล่า Demon ที่มีจำนวนมากที่สุดในกองทัพ พวกมันทำหน้าที่เป็นทหารราบธรรมดาให้กับ Blood Legion Bloodletter มีลักษณะคล้ายคลึงกับมนุษย์เพียงแต่มีร่างกายสีแดงคล้ายเลือด มีเขาบนหัว มีเท้าเป็นกีบ มือข้างหนึ่งถือดาบที่มีชื่อว่า Hellblade ซึ่งในคัมภีร์กล่าวว่าเป็นดาบที่ถูกตีขึ้นมาเพื่อเลียนแบบดาบอันเป็นอาวุธประจำตัวของเทพคอน นอกจากนั้น Bloodletter ยังสวมเกราะที่ถูกทำขึ้นจากทองเหลือง เหมือนกับเทพของพวกมัน และพวก Bloodletter ยังเป็น Demon ที่ขึ้นชื่อเรื่องความกระหายเลือด เนื่องจากจำนวนที่มีอยู่มหาศาลทำให้ศัตรูของพวกมันไม่อาจจะต้านทานได้ ชนิดที่สี่ Herald of Khorne เหนือกว่าเหล่า Bloodletter คือเหล่า Herald of Khorne พวกมันเป็น Demon ที่ทรงพลังมากกว่า Bloodletter กล่าวกันว่าพวกมันเป็นอันตรายมากกว่า Bloodletter หลายเท่า เนื่องจากพวกมันมีความสามารถในการกระตุ้นความบ้าคลั่งของเหล่า Daemon of Khorne โดยรอบได้ ซึ่งมันยิ่งทำให้เหล่า Demon ใน Blood Legion มีความกระหายเลือดที่มากขึ้นกว่าเดิม และมันยังทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศเสียงแห่งสงครามให้กับ Bloodthirster ที่พวกมันรับใช้ในยามสงครามอีกด้วย ชนิดที่ ห้า Skull Taker พวกมันคือเหล่า Demon ที่ทรงพลังมากกว่า Lesser Demon ทั่วไปหลายเท่า กล่าวกันว่า Skull Taker คือเหล่า Daemon of Khorne ที่ได้รับตำแหน่งเป็น Blood God Immortal Champion ซึ่งในเวลาปกติหากไม่มีการรบเกิดขึ้น พวก Skull Taker จะเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ ใน Realm of Chaos เพื่อทำภารกิจบางอย่างที่เทพ Khorne ได้มอบให้แก่พวกมัน นอกจากนั้นเวลาพวก Skull Taker ทำหน้าที่ในสนามรบ พวกมันจะทำหน้าที่ในการคุ้มกันป้อมปราการของ Khorne และหากเหล่า Daemon of Khorne เป็นฝ่ายบุกโจมตี เหล่า Skull Taker จะรับหน้าที่คุมกองกำลังแนวหน้าในสนามรบ และพวกมันก็มักจะเข้าไปต่อสู้กับคนที่พวกมันเห็นว่าคู่ควรเท่านั้น ซึ่งใครก็ตามที่พ่ายแพ้ให้กับพวกมันก็จะถูกพวก Skull Taker ดึงกะโหลกออกมา และนำไปประดับชุดของพวกมัน อันเป็นที่มาของชื่อ Skull Taker ชนิดที่ หก Juggernaut เป็นสัตว์ร้ายแห่ง Khorne ที่มีร่างกายใหญ่โตกว่าเหล่า Fleshhound หลายเท่า ร่างกายของพวกมันสวมด้วยชุดเกราะทองเหลือง และผสมด้วยเหล็กดำที่แข็งแกร่ง และทนทานต่อการโจมตีหลากหลายชนิด Juggernaut เป็นสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่ง กล่าวกันว่าแรงกระแทกที่เกิดจากที่พวกมันพุ่งชนศัตรูนั้น สามารถบดขยี้กะโหลกให้แหลกละเอียดได้อย่างง่ายดาย เขาของมันที่มีลักษณะคล้ายกับแรดนั้น มีความคมมากพอที่จะสามารถเจาะทะลุชุดเกราะของศัตรูได้ นอกจากจะทำหน้าที่เป็นแนวหน้าพุ่งชนในสนามรบแล้ว ในบางครั้ง Juggernaut จะถูกนำมาใช้เป็นสัตว์ขี่ในสนามรบโดยเหล่า Bloodletter อีกด้วย ชนิดที่ เจ็ด Bloodthirster เป็น Greater Demon ประจำเทพแห่งโลหิต Khorne กล่าวกันว่า Bloodthirster เปรียบได้ดั่งตัวแทนแห่งความกระหายอันไร้ที่สิ้นสุดของ Khorne และมันก็ยังเป็น Daemon of Khorne ที่ทรงพลังที่สุด จนไม่อาจจะมีผู้ใดสามารถต่อสู้กับพวกมันได้ ลักษณะโดยทั่วไปของเหล่า Bloodthirster ส่วนใหญ่จะมีส่วนสูงประมาณ สิบ เมตร ผิวหนังของพวกมันมีสีแดงเข้มคล้ายกับเลือด ร่างกายของพวกมันปกคลุมไปด้วยขนสีแดงเข้ม ดวงตาของพวกมันเป็นสีขาวขุ่นไม่มีม่านตา เท้าของพวกมันนั้นยังสามารถเผาผลาญทุกสิ่งใต้เท้าของมันได้ ยามที่พวกมันเหยียบย่ำไปบนพื้นดิน ด้านหลังของมันมีปีกขนาดใหญ่คล้ายกับค้างคาว ใบหน้าของ Bloodthirster จะมีลักษณะคล้ายกับสุนัขที่ดุร้าย มีเขี้ยวแหลมคม ขนาดเท่ากับใบมีด Bloodthirster ทำหน้าที่เป็นจอมทัพในสนามรบ เวลาที่เหล่า Daemon of Khorne ได้ออกศึก พวกมันจะคอยชี้นำกองทัพ Blood Legion ของพวกมันให้พิชิตศัตรูของพวกมัน และฆ่าล้างทุกสิ่งมีชีวิตบนดวงดาวต่างๆ เพื่อสนองความกระหายเลือดของพวกมัน และนี่คือเรื่องราวของเหล่า Daemon of Khorne ทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไร สามารถเขียนความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame